มากี้มีก้า channel มาแล้วจ้า
กี้มี channel สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องมากกี้ค่ะ
น้องมิก้าครับคุณพ่อ
วันนี้นะคะ
ด้วย
น้องมากกี้กับน้องมีก้าก็พาทุกคนนะคะ มารีวิวเครื่องกรองน้ำจิ๋ว
มารีวิวเครื่องกรองน้ำจิ๋วแบบพกพาไปไหนก็ได้
ว้าว
ไปเสียบก๊อกอันไหนก็ได้
อันนี้ ครับ อันนี้มากินมีก้าคุณแม่ซื้อบ้านใหม่ แล้วก็เรายังไม่มีเครื่องกรองน้ำเราไม่อยากเจาะผนังก็เลยซื้อแบบนี้ มาต่อกับก๊อกอย่างนี้ได้เลย เพื่อจะกรองน้ำได้เลย
แล้วเวลาแล้วเวลาเราล้างจานอ่ะ
ล้างจานแล้วก็ปิดไงครับ ปิดตัวนี้ไม่ให้น้ำเข้าไปที่กรอง แล้วก็เปิดล้างจานได้เหมือนกัน ครับกรองก็กรองได้ต่างหากเวลาเราจะกรองน้ำเราก็ปิดโหมดที่ไม่ให้ล้างจานแล้วก็มากรองน้ำครับอ่า
อ่า แล้วมันก็ขนาดเล็กด้วย
แสดงว่าจิ๋วแต่
แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วไหมอ่า
แจ๋ว
เดี๋ยวเรามาดูว่าจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่า
ครับข้างในมีอะไรบ้าง
เอามาดูสิ
ตัวนี้ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยมีอะไรบ้างน้องมี
อ่ามี
โอ้
ก้าดู
คู่มื
ก็จะมี
สิ
อนะครับ
เอาไว้บอกว่าให้ทำยังไง
อ่าอันนี้
ครับ
นี่แหวนแหวน
คู่มือ
เดี๋ยวหนูจะดูให้
แหวน
ครับก็มีตัวกรองตัวนี้
อ่าอันนี้เครื่องเครื่อง
เดี๋ยวหนูจะดู
ตัวเครื่องกรอง
อาจจะรู้ถือค่ะ
ให้
นะครับ แล้วก็มีไส้กรองมาให้
อ่า อันนี้ตัวนี่ไงตัวเครื่องของมันขนาดเล็กมากเลยนะ
อีกอันหนึ่ง ตัวเครื่องแล้วก็เขามีไส้กรองมาให้ข้างในละอันนี้เขาแถมมาอีกอันหนึ่ง
อ่าอันนี้เขาแถมไส้กรอง
หูสอง
ส่วนตัวนี้ไว้สำหรับ
ด้วย
ทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ
แปรง
อ๋อ ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทค่ะ
พวกนี้เอาไว้แปรงใส่ก๊อกตัวอื่น
อ่า
นี่มีตัวอย่างให้
ครับ
อ่า
ดูด้วย
นี่ อันนี้เป็น
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็
คู่มือ
ครับ
คือ
คู่มือ
นี่ไงเราเวลาเราเปิดใช้เราก็เปิดตรงนี้
อ่าแล้วขั้นตอนแรกอ่ะ เราต้องทำไงเราได้เครื่องมาแล้ว
ขั้นตอนแรกปุ๊บเราต้องมาล้างพวกนี้ก่อน
ขั้นตอนแรกก็คือต้องอย่างนี้อ่ะ
ครับเราได้ตัวนี้มาแล้ว
ทำไงครับ อ่า เดี๋ยวให้คุณพ่อบอกว่าทำไง
ตัวนี้สำหรับ ตัวใส่ตัวนี้ นี่เวลาเราใช้เราจะปิดอย่างนี้ ให้น้ำเข้าตัวนี้ เพื่อกรอง แต่เวลาถ้าเราจะไม่เอาเข้ากรองเราก็เปิดตรงนี้ ให้น้ำลงแบบที่ล้างจานนะครับ
อ่า แต่ก่อนอื่นเราต้องล้างก่อน
หรือยังไงก็ได้ เราต้องล้างพวกนี้ก่อนก็คือข้างในเขามีไส้กรองมาให้แล้ว
อ่า อันนี้ไหนเปิดไส้กรองมาให้ดูหน่อยครับ
ไหน เราขอดูหน่อย
แค่นี้ครับ
แสดงว่าเขาแถมมาสอง
อันนี้เราต้อง
ครับ
อัน
อ่ะเราเราใส่อย่างนี้ไม่ได้
ล้าง
เราต้องแกะพลาสติกก่อนถ้างั้นมันจะไม่กรอง
อ่า
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อ
คุณพ่อค่ะแล้วใครจะไม่แกะพลาสติกออกล่ะคะ
เอาไม่แน่มีก้าไงครับ
อ้าว
มีก้าอาจจะไม่แกะพลาสติกก็ได้บางคนเขาลืมไงไม่แกะพลาสติกออก
เผื่อบางคนลืมไง อ่า นี่เดี๋ยวแกะพลาสติกก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างไส้กรองก่อน นี่ดีนะคะเขาแถมไส้กรองมาให้ด้วยอีกอันนึง
ห้ามห้ามขัดนะไส้กรองนี้ห้ามขัดล้างธรรมดา
อ่า ล้างธรรมดาใช่ไหม
นะครับ
ต้องผสมน้ำยาอะไรไหม
น้ำธรรมดาไม่
ไม่ต้องใช่ไหมล้างล้างน้ำ
ไม่ครับล้างธรรมดา
อันนี้มันเหมือนจุกนมเลย
เปล่า ไหนอ่ะอุ้ยมันจุกนมเลยเหรอ
ล้างไส้กรองให้ก่อน
อันนี้มันเหมือนอะไรอ่ะมัน
อ่า
ครับ
แบบ
อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อกำลังล้างไส้กรองอยู่ ล้างไส้กรองด้วยน้ำสะอาด ล้างตัวเครื่องด้วย
คุณแม่ อันนี้มันเหมือนแหวนเลยอ่ะ แหวนแต่งงาน
ไหน นี่เหรอ
แหวนแต่งงานถ้าถอดออกมาคุณแม่อันหนึ่งคุณพ่ออันหนึ่ง
อ่า โอเค เดี๋ยวล้างก่อนล้าง
อ๋อ
เดี๋ยวล้างไส้กรองด้วยนะ
ที่เขาแถมมาสองอันรู้แล้ว
น้ำมันที่ใส่ได้
อ่า
ที่เขาแถมมาสองอันอันเนี้
ใส่แหวนได้
นี่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่าเห็นไหม
ย
อ่ะเอาฝาล้างฝาก่อน
เครื่องกรองน้ำเล็กมากเลย แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะ
แต่แต่อย่าขูดเอาอะไรมาขูดตรงนี้ มันขูดไส้กรองมันจะเสีย
เดี๋ยวมันจะขาดไหม
ครับ
อื
แต่ที่เขาแถมมาให้สองอันก็คือสมมุติอันนั้นพังแล้วก็ยังมีอันนี้ใช้
นี่เขาแถมด้วยนะ อ๋อแล้ว ลืมบอกไส้กรองอ่ะ เขาจะมีอายุอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะคะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน ก็คือเขาแถมมาให้อันนึงก็จะอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ
นี้
อ่า
เราก็ใส่เข้าไปปกติ
นี่แล้วก็ล้างอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะนี่ต้องล้างอันนี้
อ่า เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพ
อ่าอย่าแกะนะครับ อันนี้ยังไม่แกะครับอันนี้แกะไม่ได้อันนี้ไว้ตอนใช้ครับ
น้องมีก้าอันนี้เอาไว้ก่อนลูกยังไม่ต้องแกะ เดี๋ยวแกะเออเดี๋ยวเราใช้เราค่อยแกะอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยแกะตอนใช้
แล้วอันนี้เราต้องใช้ไหมครับ
ยังครับยังไม่ได้ใช้ครับ
ยังครับเดี๋ยวรอก่อน อ่าเอาคุณพ่อล้างเสร็จแล้วประกอบ
ครับ
คือมันประกอบง่ายมากเลยนะ
ครับ แล้วก็เข้าตัวนี้
อ่า
ครับ ให้มันแน่น
เดี๋ยวเรามาดูว่าจิ๋วแต่แจ๋วเดี๋ยวจะให้ อ่าอ่าน้องมากกี้กับน้องมีก้าชิมน้ำดูนะว่าเป็นยังไง
นะครับ เสร็จแล้ว
โอ้โห ไม่ใช่เอาน้ำล้างจานมาให้หนูชิมนะ
อ่านี่ไงน้ำก๊อกกับน้ำกรองแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา นี่เดี๋ยวประกอบง่ายมากนะคะ เดี๋ยวขยับไปใกล้
ไม่กินอ่ะ
นี่เราเอานั่นมาแล้ว
ๆนี่ นี่เราก็แค่แบบ
ใส่เข้าไปในน้ำมูลเลย
สวมเข้าไปเลย
มันมีน้ำสองด้วยนะคะนี่
นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว
อ่า เนี่ยง่ายมากเลยแค่หมุนใส่กับไอตัวก๊อก
โอ้
ครับตัวนี้
น้ำในครัวของเราเลย
ก็เป็นก๊อกน้ำล้างจานธรรมดา
อ่า นี่ตัวนี้นะคะตัวนี้เปิดปิดก๊อกก๊อกน้ำล้างธรรมดา
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะเปิดเครื่องกรอง
ใช่ครับ
อ่า
น้ำอะคะ
เดี๋ยวนะครับใช่ครับพอเราจะเปิดเครื่องกรองน้ำเราก็
อ่าทีนี้เขาบอกว่า เขาต้องเปิดทิ้งประมาณ
ปิด ห้าถึงสิบนาทีเปิดตัวนี้ทิ้งไว้
อ่าห้าถึงสิบนาทีอ่า อันนี้นะคะ เราต้องทิ้งไว้ก่อนอ้าวน้ำไม่ไหล
อ่านี่
ตกใจนึกว่าน้ำไม่ไหล
นี่ครับแล้วก็กรอง ยังครับเดี๋ยวเรา
อ่าย่างย่างประมาณ
ต้องเปิดทิ้งไว้ก่อนครับ
ก็คือต้องประมาณห้านาทีขึ้นไปนะคะ
ครับ เปิดทิ้ง
อ่า
นี่อุปกรณ์เขาก็มีไว้เหมือน
ไว้
เออนี่มีวิธีแล้วมันมันเป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ต้องเจาะผนังแล้วก็ไม่แบบไม่ต้องมีหลายอันให้เกะกะ
กัน
และอเนกประสงค์ด้วย
เลยนะคะ ตอนแรกจะซื้อแบบที่มันแบบมีหลายขั้นตอนมีหลายท่อติดผนังตรงเนี้ยมันเกะกะนะคะ แล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้ยังเราสามารถซื้อก๊อกอย่างเงี้ยที่มันเป็นสองหัวแยกมาก็ได้เพื่อจะไม่ให้รวมกัน
อ่า
ก็แยกทีนี้ไปล้างจานแล้วก๊อกตัวหนึ่งจะมีหัวมาต่อ
แล้วมัน แล้วมันขนาดเล็กด้วยนะมา
ครับ
พกพาได้ด้วย
แล้วมันมันไม่ได้หนักมากนะคะ มันก็แบบ
เหมือนถ้าบางคนก็บอกเฮ้ยตัวนี้มันจะเกะกะเวลาล้างจานเราก็สามารถซื้อหัวตรงเนี้ยที่เป็นสองหัวมาต่อตรงนี้
อ่า อ่าใช่แยกมา
แล้วก็แยกมาตรงนี้ครับสำหรับกรองน้ำ
แต่ว่าเราไม่เกะกะ
โอ้ยน้ำกระเด็นใส่
แต่อันนี้ก็ไม่ไม่ถือว่าเกะกะมากนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครของมัน นี่เราทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาชิมนะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
อ่าติดตั้ง
เราเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วห้านาทีเกือบสิบนาทีแล้ว
เราเปิด อ่าเรา
วันนี้เราจะมาลอง
อันนี้เราลองน้ำทิ้งไว้ด้วยนะคะ
อันนี้เรากรองน้ำกรองนะ อันนี้น้ำกรองนะ
อ่า น้ำกรองจะ
น้ำกรองเรียบร้อยแล้ว
เราจะเปรียบเทียบก่อนนะ
เสร็จนะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ
อ่าคุณปู้มาชิมให้หน่อยเร็ว
เราจะปิด ปิดตัวนี้เพื่อเอาน้ำอะไรครับ น้ำประปาโดยตรงเลย ไม่ได้น้ำกรอง
อ่าเดี๋ยวน้ำประปาอ่ะนะคะนี่น้ำประปา
จะกินเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ใช่น้ำคลองนะคะ
ไม่ใช่ครับ
เราจะดูว่า เราจะดูว่ามันกลิ่นเปรียบเทียบกันยังไง
อ่านี่นะครับ อ่าเราปิดไว้ก่อน
เอาปิดไว้ก่อน
ลองชิมได้ไหมอ่ะ
ปึ๊บอ่าทีนี้เนี่ยเรามาดูสี นี่น้ำประปานะ อันนี้น้ำกรองนะครับ อ่า แก้วอาจจะเหมือนกันแต่เมื่อกี้เราดูสีเห็นไหม
อ่า เรามาดูสีก่อน
ดูสีดูสีก่อนเห็นไหม
สี
อาจจะเกือบ
อันไหนนะ
ไม่แตกต่างเลยเห็นไหมอาจจะเหมือนจะไม่แตกต่าง
อันนี้ อันนี้น้ำอะไร
อันนี้น้ำประปา
อันนี้น้ำ
อันนี้น้ำมันนี้มัน
นี่น้ำกรอง อันนี้จะไม่มี
น้ำกรอง
เหมือนขาวขาวๆ
ฟองเลย อันนี้จะยังมีฟองอยู่เห็นไหม
อันนี้มันเป็นขาวขาว
อ๋อเออใช่อันนี้มีฟองนะ พูดถึงอันนี้มีฟอง
ครับ อันนี้จะ
ขาวขาวๆอันนี้ข้นข้น
อันนี้จะใสกว่า ครับอ่า
อันนี้มีฟองอาจจะอ่ะ
อ่ากิน
อันนี้กลิ่นคลอรีนใช่ไหม อันนี้กลิ่นคลอรีน
อันนี้ยังมีกลิ่นอยู่ อันนี้จะไม่มีกลิ่นละ
อ่า อ่านะอันนี้กลิ่น อันนี้เป็นไง มีกลิ่นคลอรีน
อันนี้มันจะฝาดฝาดๆหน่อย
อ่า น้ำประปานะคะ อันนี้ อันนี้เป็นไง
อันนี้จะจืดเลย
อาจืดสนิทเลยใช่ไหม
อันนี้จะจืดเลย อันนี้จะออกมีฝาดฝาดๆนิดนึง
เป็นยังไงอันนี้น้ำกรองเรา
อะไร
เอ้ย อร่อยเหรออ่ะอ่ะ
อันนี้เราล้างนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นะ
ไหนไหนให้คุณแม่ชิมบ้าง
อันนี้อันนี้ อันนี้น้ำขวด
อ่ะอ่ะโอเคเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคุณแม่ชิมก่อน
เมื่อกี้น้ำประปาไปแล้ว อันนี้น้ำขวด
นี่
นี่
นะครับ
ไงนะ
น้ำกรองอ่ะอ่ะ
น้ำจากขวดที่เราซื้อ
อ่ะอ่ะอันนี้น้ำขวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกินเปรียบเทียบกัน
อันนี้จะจืด อันที่เรากรองจะจืดกว่า
เหรอ
อันนี้ยังนั่นอยู่อะลองชิมดูได้ลองชิมดูอันที่เรากรองจะจืดกว่า
อ๋อแสดงว่าไอ้ที่เรากรองจืดกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ไหม
ใช่อันนี้มันเหมือนนมนมเนี่ยก็ยังไม่รู้
อืมมันจะยังนั่นอยู่มันจะมีรสชาติแปลก
อันนี้น้ำขวดที่เราซื้อนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ชิมก่อน
มันรสชาติเหมือนกินกินเหมือน
ๆใช่ไหมแต่อัน
ใช่
นมอ่ะ
นี้มันจะจืด
อ่า อันนี้ยังยัง
จืดนั่นเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็
น้ำกรองจะจืดกว่าอีกค่ะ อ่า
อืม อ่า
อ่าแสดงว่าโอเค
ก็แปลว่าโอเคใช้ได้ นะครับ
ใช้ได้นะคะ สะอาดนะคะแต่เราต้องขยันเปลี่ยนไส้กรองนะ
ก็สะอาด
เป็นไง
ก็ทุกหกเดือน จริงๆ ไม่ต้องควรถึงหกเดือนประมาณสักห้าเดือนควรจะเปลี่ยนเลยละ
อ่า
ครับห้าเดือนควรจะเปลี่ยน
นะคะ แต่ดีนะเขาแถมไส้กรองมาให้เราอีกอันนึงแล้ว
ครับ ก็ใช้ได้ จริงๆเขาบอกหกเดือน แต่ว่าเราอาจจะได้เร็วกว่านั้น เราต้อง
อ่า ก็แล้วแต่เรานะ
เพราะว่าถ้าเราใช้เยอะมันก็กรองเยอะไงครับ
อ่าใช่
แสดงว่าเราก็ต้องซื้อมาใหม่ทุกหนึ่ง
ถ้าเราใช้บ่อย
ครับ
ปี
ครับ แต่บางคนถ้าเกิด อ่าไม่ได้เอาไปกองประปาอาจไปกองน้ำต่างจังหวัดน้ำบาดาลก็ต้องเปลี่ยนเร็วหน่อยเพราะอันนั้นมันเป็นสนิมเยอะ
ๆอ่าใช่ใช่
ครับ แต่นี่ถ้าเราไปประปาก็อาจจะไม่
อันนี้คือเราเป็นน้ำประปาเนาะ น้ำคือน้ำมันก็ไม่ คือน้ำมันก็สะอาดอยู่แล้วอะค่ะ ขั้นตอนการกรองอ่าใช่แล้วค่ะ
เพราะประปาเขากรองมารอบนึงแล้ว
น้ำประปามันไม่กินเหมือนนมน่ะ
แต่ถ้าเป็นน้ำพวกน้ำ น้ำบาดาลอะไรเงี้ยต้องไปต้มก่อนนะถึงจะมากรองกินได้อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ อันนี้เราก็ใช้ได้แล้ว
อุ้ยเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมประหยัดอ่าการซื้อน้ำของเราเลย ธรรมดาเราจะซื้อน้ำขวดมากินนะคะ
นี่ค่ะเต็มเลย
เออ ตอนนี้
เรียบ
เป็น
ขวดน้ำ
เลย
แพ็คเลย
เราเต็มเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะประหยัดแล้วเนาะ
ครับหุงข้าวอะไรพร้อมเลย
ประหยัดแล้วเราก็ใช้หุงข้าวอะไรได้เป็นการประหยัดเงินเราด้วย
หุงข้าวใช้น้ำกินเห
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างนะ
รอ
เป็นยังไงบ้างครับ
คะ
อ่าค่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเครื่องกรองน้ำของพวกเราเจ๋งไหมคะ
เยี่ยมยอด
จิ๋วแต่แจ๋ว
เจ๋งหรือเปล่า
แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋
แต่แจ๋ว
อ่านะคะ
ว นะคะอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกด
กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่งหน้า